หลังจากย่อนปั๊มโซลาร์เซลล์เสร็จนะครับ ก็สิเอามาต่ออีกห้าท่อนนะครับ อ่ะนี่นะครับ อันนี้คือท่อเฮ็ดไว้อาทิตย์กว่านะครับเพิ่งเอาน้ำใส่มือนี้นะครับ ก็มีซึมนะครับเดี๋ยวจะได้อุด รอยรั่วซึมตามตัวนี้นะครับตามรูตรงที่ เขาบ้องไว้ให้เขาเจาะนะครับ เดี๋ยวพอดีให้แฟนไป ลัดรถอยู่นะครับลัดรถที่ เขาจะเอาท่อมาส่งนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมครับ ว่า พอดีจะใส่เคนตั้งนะครับพูดมาแล้วนะครับเห็นอยู่ไกลๆพูดมาแล้วนะครับ ใส่เคนยกตั้งเลยนะครับตั้งวงท่อ นี่เดี๋ยวนะครับ เอาพาพี่น้องไปลัดรถก่อนนะครับ วงท่อก็แพงนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเมื่อก่อนผมเคยซื้ออยู่ ท่อเม็ดนะครับใบละร้อยนะครับเดี๋ยวนี้ใบละสองร้อยนะครับโอ้ขึ้นราคาอีกเท่าตัวนะครับ ข้าวของแพงขึ้นหลายนะครับ เดี๋ยวนี้ มาแล้วนะครับพูด บิดปะเนาะ สั่งมาหาท่อนนะครับพี่น้อง สั่งวงทอมาหาท่อนมาต่อ เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่า ทาง นี่นะครับทีม ส่งท่อเขาสิติดตั้งกันให้จังใดนะครับ ก็สิใส่เขียนยกตั้งยกตั้งนะครับส่วน ระดับก็สิได้ใส่สายตานี่แหละนะครับวัดเบิ้งนะครับ เดี๋ยวผมไปทาเบิก บอกลดลงกันนะครับ คุณทุด <laughs> ทืด อ่ะเดี๋ยวผมรอไปผลกันนะครับ เอาครับพี่น้องพอดีช่วงตั้งแท่งน้ำนะครับบ่ได้ อ่าบ่ได้ถ่ายคลิปช่วงตั้งให้เบิ่งนะครับพอดีผมก็ต้องได้ปีนนะครับ ปีนขึ้นไปข้างบนนะครับ ตอนปีนก็ได้ใส่บันไดทางข้างนะครับ <coughs> ปีนขึ้นไปเพื่อที่สิไปปลด ตะขอล็อกท่อนะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วง ยากนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็เลยมาถ่ายเอาตอน ตอนนี้เอาแล้วก็เป็นคนละมืออีกต่างหากนะครับ นี่นะครับ พอหลังจากตั้งเสร็จนะครับ ผมก็เอาปูนนะครับ ปูนผสมอ่า ทราย อ่า ปูนปูนกับทรายเท่ากันนะครับ อ่าสัดส่วนเท่ากันนะครับ เพื่อเอามา ปิดรูตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็สิทำการอ่าวันเสาร์อาทิตย์อ่าที่จะถึงนี้นะครับ ก็สิ อ่าเอาซีเมนต์กันซึมนะครับ มาผสมแล้วก็ทานะครับ ทา ทาทั้งด้านนอกด้านในนะครับ อ่ะนี่นะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ให้เบิ้ง ประมาณนี้ก็นะครับ เดี๋ยวอ่าส่วนอ่าคลิปตอน ทาซีเมนต์กันซึมเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับ การทำแท่งน้ำนะครับ แท่งน้ำจากวงท่อลอยนะครับ พี่น้อง ท่อนี่ท่อนละสองร้อยนะครับ ซื้อมานะครับ ราคาแตกต่างกันครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่ร้านหนึ่งนะครับ อ่าสองสองท่อนแรกผมซื้อมาอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทนะครับ ท่อนละร้อยแปดสิบนะครับ ส่วนอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าท่อนสุดท้ายนี่ท่อนละสองร้อยนะครับ อ่า อ่าแล้วก็สิมีค่ายกตั้งนะครับ พี่น้องค่ายกตั้งอีกท่อนละสามสิบบาทนะครับ ที่ทางร้านเพิ่นคิดนะครับ ก็สร้างเพิ่นนะครับ เอ่อเฮาก็เพื่อความสะดวกสบายของเฮานะครับ เอาครับ เดี๋ยวส่วนคลิปอ่ะ ยายาด้านในนะครับ ยาแนววงท่อด้านในแล้วก็ทาซีเมนต์กันซึมเดี๋ยวผมเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สำหรับการทำแท่งน้ำเพื่อใส่ในระบบการเกษตรนะครับ อ่าส่วนแท่งตัวนี้ผมเซตเป็นระบบน้ำล้นนะครับเซเอาน้ำโซลาร์เซลล์ขึ้นใส่นะครับ ใส่เต็มและเฮ็ดระบบน้ำล้นลงมาเพื่อเอาน้ำไปลงสระนะครับ ลงสระด้านนี้นะครับ อ่า ลงสระเพื่อเก็บน้ำนะครับ แล้วก็อ่า อีก โครงการหนึ่งนะครับ ที่ผมวางแผนไว้นะครับ คือซีเฮดอ่า นี่นะครับซีขุด ขุดช่องนี้นะครับ ขุดเป็นสามตอนนะครับ เพื่อเอาดินขึ้นมาถมไว้ทำบ้านนะครับ ไว้ทำบ้านแล้วก็ซีเฮดเป็น บ่อไว้เลี้ยง อ่าปลานะครับบ่อเลี้ยงปลาปลูกผักพายปลูก บัวไหว้พระนะครับ ทำเป็นเกษตรผสมผสานนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ เอาครับรอติดตามคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง